สวัสดีค่ะ หัวกับสกายมังเลาะอีกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ เราอยู่ที่ทะเล อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ตอนนี้ ทีมงานแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะกำลังคนจะลังพากันขี่ กำลังขี่ บานาน่าโบ๊ทรอบที่สองแล้วค่ะนี่ อันนี้ไม่ยิ่งกว่านี้ ดู น้องกายระวังน้ำเด้อระวังมันอันนี้มันขึ้นแรงนั่นน่ะนะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับไปเล่นน้ำไป ไปเล่นกับพี่โต้พี่พี่เฟิร์สน่ะดูดูดูเขาเจ้าจะขี่กันมานั้น
แสบหน้ามากเลย
อะไร
แสบหน้า
แสบหน้า
ตึงหน้านี่ แสบแนวมันเจ็บ
นั่นแหละนั่นแหละขึ้นมาแรงเห็นไหมขึ้นมาแรงนะเห็นไหม
เจ็บตลอด
<laughs> เข้ามาแล้วยังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจในด้วยค่ะสกายมักเลาะค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว อันนี้ทีมสาวๆหลอบสาวๆด้วยค่ะดิ ไปแล้วไปแล้วโอ้เต้นดองๆเลยบานนี้ ไปแล้วไปแล้ว อันนี้รอบทีมสาวๆมีแต่ผู้หญิงค่ะรอบนี้มีแต่ผู้หญิง ไปแล้ว อันนี้คือทีมงานทุกคนค่ะทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนค่ะทุกคนวันนี้ อุ้ยคลื่นแห้ง ระวังเด้อระวังเด้อ น้องกายระวัง ระวังเด้อมันเข้ามาเข้ามาเร็วๆอย่านำอย่านำเร็วๆเร็วๆ ไปแม่ขี่ขี่กล้วยเปล่า <laughs> พระเจ้าส่วนพระเจ้าขี่กล้วยประกล้าขี่ พระเจ้าไม่กล้าขี่กล้วยเลยยัน นี่ละกำลังมาแล้วค่ะคุณ กำลังมาแล้วหุ่นหุ่นหุ่นดิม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 มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว คือจังอัน คือจังคืนมันแห้งกับมื้อเช้านี่เนาะเนาะแม่นบ่มื้อเช้าคือจังบ่แห้งปานนี้
ไก่เด้อเด็กน้อย เป็น
มาแล้วค่ะมาแล้วผลมาแล้ว <laughs> รอบสาวสาวมีแต่ผู้หญิงแล้วค่ะนี่โอ้ยสร้างบยานแท้ โอ้ยนางเสือเลย
เก่งเลย
โอ้โอ้ โอ้มันแห้งเด้อน่ะน่ะ มันแห้งเด้อน่ะน่ะเป็นตาย้านคือหยังเนี่ย โอ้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  โอ้ย รอบสาวสาวโอ้ยเก่งเก่งเก่งวันนี้ไผ่ตกจะคนเลย หน้าเลี้ยงวัด หน้าเลี้ยงวัดบ่ย่าน ตกใจ <laughs> ขาลอยเลย พากันม่วนหลาย ใครจะใส่ ว่าแม่น้องเคนน่ะ น้องเคนมาแล้ว รอบน้องเคนเมื่อวานนี้ตายแท้ เออ คือมีแต่ รอบนี้รอบลุงเคน นาริตะ รอบนี้รอบนี้มีแต่ไซส์ big big รอบนี้รอบ size big ไปละค่ะ ลุงเคนเอาขี้กล้วยวะแล้วขี้อย่างนี่ เอากล้วยวะ ขี่บานาน่าโบ๊ทเออให้กำลังใจลุงเคนวะ เจ๊ตะ
เฝ้านั่งอย่าเฝ้านั่ง
ไม่เฝ้านั่ง
อย่าเฝ้านั่งอย่าเฝ้านั่งเอาลงน้ำก่อน
โอ้ยจะลากไปไหวอยู่บ่ล่ะนะ พี่ไม่แต่ใส่ไงเถอะ รอบนี้รอบลุงเคนจะขี่บานาน่าโบ๊ทค่ะพี่น้องมึงได้อค่ะเด้อ อ๋อ โอ้มีหอดปลานินมาสั่น ปลานิน ปลานิน ว้ายโอ้มันตายแล้วไปแล้วกำลังขึ้นเรือแล้ว รอบลุงเคนกับทีมงาน ค่ะเวลาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยค่ะเด้อโอ้น้ำน้ำน้ำ แรงมาก อู้อู้ อู้ กินก็มาเล่นน้ำกิน เกรนทำไมไม่เล่นน้ำ มาเล่นน้ำบ่ เอาทำไมไม่เล่นอีก มันแดดอ่อนล่ะ เอาแดดอ่อนแล้วนะทำไมไม่เล่นล่ะ มันแดดอ่อนแล้วทำไมไม่เล่นล่ะ แม่ก็ลุงไปแล้วก็ลุงกำลังจะไปแล้วเรียกไป ไปแล้วค่ะไปแล้วออกตัวแล้วไปแล้ว โอ้ย ฮะ เออ เรียกว่าไปซ้ำบ้านนี่ หนักบ่ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะออกตัวไปแล้ว ชาเบิ้งตอนจบนะคะบัดนี้เป็นยังไง รอดูตอนจบไปแล้วค่ะไปแล้ว ไปแล้ว